สวัสดีครับผมวันนี้ณัฐ โซล่าเซลล์นะครับจะ มานำเสนอวิธีการใช้งาน อินเวอร์เตอร์ Off Grid ระบบไฮบริดนะครับก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบผสมผสานนะครับสามารถใช้งาน ร่วมกับไฟบ้านได้นะครับโดยหลักการทำงานคร่าวๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ โดย นะครับพื้นฐาน การใช้งานก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับก็จะมีช่องต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับช่องต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเป็นระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ อินเวอร์เตอร์รุ่นหม้อแปลงนะครับจะได้เปรียบในเรื่องของความทนนะครับแรงกระชากได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบมานะครับการใช้งาน กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับถึง สามร้อย วัตต์ ต่อได้ ไม่เกิน สาม แผงนะครับหรือพิกัดกระแสของแผงรวมกันแล้วไม่เกิน สามสิบ แอมป์ตามที่ตัวระบบ control chart ของอินเวอร์เตอร์รับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี out นะครับเป็น ดี ซี load เอาไว้ต่อใช้งานกับพวกอุปกรณ์โหลด ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น เอ ซี out ครับแล้วก็ไปต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน นะครับอันนี้ เอ ซี in ก็คือเอาไว้ในกรณีที่เป็นแบบ ถ้าเกิดมีไฟบ้านนะครับแล้วก็ต่อเข้าโดยการทำงานก็จะ ทำงานได้สองแบบ นะครับอันนี้เป็นหน้าตา ของเครื่องนะครับโดยการใช้งานก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับเป็นปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่ม up down enter นะครับอันนี้เอาไว้กดเมนูปรับการตั้งค่านะครับ โดย ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่เป็นโหมด ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นโหมด ยู พี เอส นะครับโดยการทำงานก็จะเหมือน ยู พี เอส ที่เราคุ้นๆตากันทั่วไปนะครับ อันนี้ผู้ใช้สามารถปรับตั้งค่าเป็นโหมด ศูนย์สาม นะครับเพื่อเป็นไปใช้งานระบบไฮบริดนะครับโดยตัวเครื่องนะครับจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก่อน ถ้าไฟในแบตเตอรี่หมดลงนะครับ ไฟแบตเตอรี่ไม่พอระบบก็จะมีการสวิตช์ นะครับไฟบ้านมาใช้แทนอันนี้ในกรณีที่แบบลูกค้าที่เอาไปใช้ ระบบในบ้านนะครับแต่ถ้าใช้เป็นตามสถานที่ห่างไกลจากไฟฟ้านะครับเราก็ใช้เป็นระบบ ออฟกริดธรรมดาก็คือต่อแบตเตอรี่แปลงไปใช้งาน ทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับได้ทำการทดสอบนะครับจ่ายโหลดเข้าที่บ้านนะครับโดยจ่ายโหลดทั้งบ้านเลยนะครับ นะครับโดยที่เห็นนี้ก็จะเป็นมิเตอร์สีแดงนี้นะครับก็จะเป็นมิเตอร์วัดไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สีเหลืองก็จะเป็นมิเตอร์วัดไฟนะครับจากอินเวอร์เตอร์ สองร้อยสิบหกนะครับก็ตอนนี้มีโหลดที่เป็นตู้เย็นทำงานอยู่นะครับ นะครับทีนี้เราจะมาลองปิดเบรกเกอร์ที่เป็น main บ้านดูนะครับ นะครับไฟบ้านดับอินเวอร์เตอร์ยังอยู่นะครับ อันนี้ แอล ซี ดี ที่เห็นก็เป็นบอกกำลังวัตต์นะครับ ทั้งหมด ทีนี้มาดูหน้าตา output ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้บ้างนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Pure Sine Wave แท้นะครับสามารถใช้งานกับโหลดที่เป็นมอเตอร์นะครับ ได้อย่างดีนะครับ อย่างเช่นพวก พัดลมนะครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำสว่านอย่างนี้ครับใช้งานได้โดยไม่มีปัญหา ทีนี้มาดูนะครับว่าระหว่าง Pure Sine Wave กับ Modified Sine Wave มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่เป็น Pure Sine Wave นะครับ อันนี้เป็นแบบ Modify Sine Wave นะครับ ถ้าเกิดโหลดที่เป็นมอเตอร์นะครับ มาต่อใช้งานกับแบบ Modify Sine Wave นะครับ มอเตอร์ก็จะมีเสียงค้างนะครับ ที่เราได้ยินเสียงอื้อๆนั่นแหละครับ เพราะว่า output ที่ได้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ราคาก็จะถูกกว่า อันนี้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้นะครับ ทีนี้กลับมาดูนะครับ หน้าตาของเครื่องกันต่อนะครับ ว่ามีเมนูฟังก์ชันอะไรนะครับ ตัวปุ่ม up down นี้นะครับ เราสามารถกดเลื่อนไปนะครับ เพื่อดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆ อันนี้เป็นสถานะแบตนะครับ สถานะแบต อันนี้เป็นเฮิร์ตนะครับ ไฟบ้านไฟบ้านเรา ห้าสิบ เฮิร์ต อันนี้เป็นสถานะโหลดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโหลดทำงานนะครับ อันนี้ input พี วี นะครับ แรงดันแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้กระแสชาร์จ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างแย่นิดนึง อันนี้บอกกำลังวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เป็นหน้าตาปกตินะครับ นี่ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ นะครับ เปิดปิดก็กดใช้งานได้ง่ายครับ ครับหน้าตาครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามผลงานนะครับต่างๆทาง Facebook นะครับ พิมพ์ณัฐ โซล่าเซลล์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ